โอเคครับ เดี๋ยวมาดูเรื่องงานทำงานกันซึมนะฮะ coat นะครับ coating แล้วก็งาน sealing นะฮะ sealing แล้วก็มีงานของตัว flashing ของงาน structure นะฮะ ก็คือตัวนี้ฮะที่น้ำมันจะไหลรั่วซึมออกมา เมื่อกี้เราให้ดูไป1 EP แล้วนะฮะ อันนี้เดี๋ยวอีก1 EP ก็จะมาให้ดู เดี๋ยวจะคุยไปอย่างเร็วๆหน่อยนะฮะ <coughs> เพราะเวลามีค่อนข้างน้อย เดี๋ยวก็ผมต้องไปตรวจงานอย่างเงี้ยอันนี้มีช่างที่ทำมาผ่าแล้วไม่ได้ผลนะฮะทำมานะฮะ เดี๋ยวเรียบร้อยฮะรั่วซึมไหลเป็นน้ำตกเลยฮะด้านในทาง HCU ก็เข้ามาแก้นะฮะ แก้โดยการทำ coat ทำอะไรใหม่หมดเลยนะครับ แล้วก็ ทำ flashing ล็อกในตัวคานนี่ทำเสร็จไปแล้วนะฮะ เดี๋ยวจะมีภาพของเก่าให้ดูว่าตอนที่ยังไม่ทำเป็นยังไงนะฮะ แล้วก็มีน้ำรั่วซึมนะฮะ มีการแตกร้าวนะฮะ เดี๋ยวเราทำการแก้ไขไว้ให้เรียบร้อยนะฮะ ตัวนี้ก็ล็อกนี่อยู่เลยนะฮะ เพราะล็อกด้วยช่างล็อกด้วยซิลิโคนและอัดเข้าไปนะฮะ เป็นตัว PU ซิลิโคนด้วย แล้วก็ทา coat ทับไปอีกหนึ่งรอบนะฮะ งานนี่รับประกันแน่นอนเลยว่าหายห่วงนะฮะ แล้วตอนนี้มีงานเรื่องของตัวที่ว่าเป็น gap ของตัว gutter ซึ่งอยู่ด้านข้างของตัวอาคารเราก็จะทำล็อกเป็นงาน ceiling กันนะฮะเนี่ยฮะแล้วก็มีการรั่วซึมของผนังตัวนี้ก็เป็นเทคอนกรีตของงาน structure ไว้แล้วนะฮะมีการเสริมเหล็กอยู่ด้านในนะฮะ ด้านในนะฮะแน่นหนามากเลยนะฮะแข็งปักเลยนะฮะ เพราะอันเก่าเนี่ยมีร่อง เดี๋ยวให้ดูภาพของเก่านะฮะจะมีร่องค่อนข้างใหญ่มาก แล้วมีน้ำรั่วซึมลงไปข้างล่าง แล้วเข้าไปด้านในของตัวอาคารนะครับ มีการแตกร้าวรั่วซึม แล้วก็อาจจะมีพวกขยะพวกอะไรต่างๆ แล้วก็เลยแนะนำทาง owner ว่าเทล็อกแบบนี้เลยดีกว่านะฮะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราทำงาน sealing เป็นงาน coat ไปนะฮะ ซึ่งได้ผลเป็นอย่างดีนะฮะ ดูไว้เป็นตัวอย่างที่น้องๆนะฮะงานออกมาสวยงามเลยนะครับ เดี๋ยวเป็นงานเก็บเนี่ยฮะนี่เป็นด้านข้างส่วนของที่ยังไม่ทำมันก็จะมีน้ำรั่วซึมมาตลอด แนวตลอดอาคารเลยนะครับ ซึ่งมีปัญหาใหญ่มากเลยนะครับ ซึ่งตอนนี้ทางของทาง HCU นี้ทำงานเก็บเรียบร้อยเดี๋ยวจะอัปเดตอีกทีนะฮะตอนงานเก็บเรียบร้อย จะมีงาน renovate ต่างๆนะครับ ก็ไงก็จองคิวมาเข้ามาแล้วกันนะฮะเพราะเรามีงาน renovate หลากหลายงานมากเลยนะฮะเราทำได้เกือบหมดจนไปถึงงาน structure งาน finishing ฮะ interior นะฮะงานระบบต่างๆนะครับ โอเคครับ ไว้ติดตามชมใน EP ต่อไปนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ